สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ กลับมาพบกับ โอ เอส Update อีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ผมมีข่าวสำหรับเหล่ามักเกิลครับที่อยากจะเข้าเรียนในโรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มดและเวทมนต์ศาสตร์ฮอกวอตส์มาฝากกันครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเกม Hogwarts Legacy นะครับที่กำลังจะวางขายในปีหน้านี้ เอาจริงๆแล้วนะครับต่อให้คุณเนี่ยไม่ได้คิดจะเล่นเกมนี้ ก็สามารถมาร่วมสนุกกันได้นะครับเพราะว่าวันนี้ผมจะมาแนะนำขั้นตอนนะครับวิธีการเลือกบ้านในโรงเรียนเวทมนต์แห่งนี้กันครับ แต่ก่อนที่จะไปทราบนะครับรายละเอียดกันว่าจะเป็นอย่างไรคลิปนี้นะฮะสนับสนุนโดย OnePlus สิบ ที ห้า จี สมาร์ทโฟนเรือธง เร็วแรงชาร์จไว ไม่ร้อนถูกใจเกมเมอร์แน่นอนครับ อย่างที่หลายคนทราบกันดีนะฮะว่า Hogwarts Legacy นะครับเกม Open World ที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้เข้าไปใช้ชีวิต ในฐานะนักเรียนของ Hogwarts ครับ พร้อมทั้งได้ออกผจญภัยไปในโลกของพ่อมดแม่มดนั้นเนี่ยได้ถูกเลื่อนวางจำหน่ายออกไปในปี สองพันยี่สิบสาม ปีหน้านะครับ แต่ในตอนนี้ครับทาง Warner Games ครับผู้ถือลิขสิทธิ์ทั้งจักรวาล Harry Potter นะฮะก็ได้เปิดโอกาสครับให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าไปเลือกบ้านนะครับแล้วก็สัตว์ผู้พิทักษ์รวมไปถึงไม้กายสิทธิ์กันได้ก่อนแล้วครับซึ่งต้องบอกก่อนนะฮะว่าการเลือกนี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่อะไรที่ใหม่นะครับถ้าหากใครที่เป็นแฟนตัวยงหรือว่า Potterhead กันอยู่แล้ว ก็น่าจะเคยเลือกไว้นานแล้วนะครับก็ในเว็บ Wizarding World นะครับเพียงแต่ว่ารอบนี้เราครับสามารถนำบัญชีของ Wizarding World ไปผูกกับทาง Warner Games ครับก่อนที่ Hogwarts Legacy จะวางจำหน่ายได้นั่นเองฮะและถ้าหากถามว่าจะทำอย่างไรนะครับก่อนอื่นแน่นอนก็ต้องสมัครสมาชิกของทางเว็บไซต์นะครับ Wizarding World หรือว่า Harry Potter Fan Club ก่อนนะครับก็กรอกวันเดือนปีเกิดไปครับอีโมอีเมลกันไปตามเรื่องนะครับผมลงทะเบียนกันไป ก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะครับสมัครเสร็จเรียบร้อย และเมื่อสมัครบัญชีแล้วนะฮะให้เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราครับซึ่งทางฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะมีชื่อบัญชีของเราอยู่นะครับที่เราตั้งเอาไว้ และด้านล่างก็จะมีสัญลักษณ์ สาม อย่างครับก็คือบ้านนะครับผมสัตว์ผู้พิทักษ์และไม้กายสิทธิ์นั่นเองนะครับ จากนั้นฮะก็กดที่ complete your profile นะฮะเพื่อเข้าไปทำแบบสอบถามนะครับ หรือว่าถ้าจะให้เรียกแบบสละสลวยเหมือนนิยายหน่อยอะไรแบบนี้ ก็คือเหมือนเข้าพิธีคัดสรรบ้านนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นการตอบคำถามต่างๆครับ ทั้งเรื่องของความกลัว ทัศนคติของเราครับ สิ่งที่ชอบอะไรแบบนี้ โดยคำถามเหล่านี้ที่ให้มาตอบเนี่ยก็จะเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆนะครับ ก็ตอบๆกันไปคำไหนแปลไม่ออกก็เปิดดิกเอาครับ จะได้รู้เรื่องนะฮะแล้วก็พยายามตอบให้ตรงกับความเป็นจริงกับจิตใจเรานะครับ เพื่อเพิ่มความอินให้กับตัวเราเองด้วยนั่นแหละนะฮะก็ตอบไปให้ครบนะครับทั้ง สาม หมวดนะฮะทั้งบ้านทั้งสัตว์ผู้พิทักษ์แล้วก็ไม้กายสิทธิ์ครับก็จะเป็นอันเสร็จพิธี จากนั้นครับระบบก็จะแจ้งกับเราว่าเฮ้ยเราอยู่บ้านไหน จากทั้ง สี่ บ้านได้สัตว์ผู้พิทักษ์อะไรนะครับแล้วก็ได้ไม้กายสิทธิ์อะไรแบบไหนนะฮะมีอ้างอิงนั่นนู่นนี่ในจักรวาลของ Harry Potter ด้วยแล้วก็แชร์ลง Facebook นะครับให้เพื่อนๆได้รับรู้สนุกสนานกันอย่างที่เราเห็นกันอยู่ในช่วงนี้นั่นเองครับและเมื่อนะครับเราเลือกได้ทั้ง สาม อย่างแล้วครับก็กดเข้าไปเชื่อมต่อกับบัญชี Warner Games ที่เว็บไซต์ครับ wizarding world dot com ครับ slash legacy connect นะฮะแล้วก็กด go to ดับเบิลยู บี games นะฮะก็ซึ่งถ้าหากใครที่ยังไม่มีบัญชีของทาง Warner Games ก็สามารถสมัครได้อีกนะครับผมก็ต้องสมัครสองที่นะฮะนิดนึงไม่เป็นไรหรอกพอกดเชื่อมต่อปุ๊บครับก็เสร็จเป็นอันเรียบร้อยโรงเรียนฮอกวอตส์ครับผมคือนอกจากมันจะเพิ่มความอินนะครับก่อนที่จะไปเล่นในเกม Hogwarts Legacy แล้วการเชื่อมต่อบัญชีนี้นะครับเรายังจะได้ Wallpaper จากทาง Official นะครับแจกให้ไปใช้กันด้วยก็ในคอมมือถือแท็บเล็ตใดๆนะฮะเลือกขนาดเอาแล้วคนที่ซื้อเกมนี้นั้นนะครับก็จะได้รับบรรดาสิ่งที่เราผ่านพิธีเลือกบ้านนี้ไปอยู่ในเกมแบบทันทีด้วยนะครับเป็นเหมือนเราเซตตัวละครไว้ล่วงหน้าอะไรแบบนั้นนะครับตามที่ระบุไว้ในเว็บไว้นะครับระบุไว้แบบนี้นอกจากนี้ครับผู้เล่นจะยังได้รับโบนัสเป็นไอเทมภายในเกมอีกครับซึ่งก็จะเป็นผ้าคลุม House Fanatics Cool นะครับแล้วก็หน้ากากจะงอยปากนกสุดเท่อย่าง Big Skull Mask นะครับไปใส่เดินโชว์ในโรงเรียนหลังจากที่เกมเปิดให้เล่นกันอีกด้วยนะฮะและแน่นอนนะครับว่ามันเป็นไอเทม Exclusive นะครับสำหรับผู้ที่เชื่อมต่อบัญชีตามนี้เท่านั้นนะครับยังไงใครที่คิดจะเล่นเกมเกมนี้ก็อย่าลืมไปลงทะเบียนนะครับแล้วก็เลือกบ้านเลือกผู้พิทักษ์แล้วก็ไม้กายสิทธิ์กันให้เรียบร้อยนะครับจะได้ไม่เสียผลประโยชน์ตรงนี้ไปอย่างฟรีๆนะครับสำหรับเกม Hogwarts Legacy นะครับมีกำหนดวางขายทั้งบนคอนโซลเจนเก่าเจนใหม่รวมไปถึง พี ซี และ Nintendo Switch นะครับในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ปีหน้าสำหรับผู้ที่ Pre-order นะฮะแน่นอนว่าจะได้รับโบนัสเนี่ยเป็นสัตว์ขี่ด้วยนะครับเป็น Onyx Hippogriff Mount นะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่าจะ Pre-order เกมนี้กันหรือเปล่าครับก่อนจากการรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารดีๆจากพวกเรา Online Station สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ